ก็แม่แหละที่เป็นคนผิดนะ
ก็แม่ก็นึกว่าหนูกินข้าวอิ่มแล้วก็ไม่ได้เรียกแล้วทีนี้มันก็ไม่ไข่ไงแม่ก็ไม่รู้ว่าจะให้หนูกินส่วนไหนของอึ่งไงจะให้หนูกินส่วนไหนของอึ่งไง แม่ก็บอกเหตุผลแล้วไง ว่าที่แม่ไม่เรียกน่ะ มันไม่ไข่อึ่งมันไม่ไข่
แม่ไม่ไข่หนูก็กินได้
ก็พรุ่งนี้ยายจะต้มให้กินอยู่ที่มันมีไข่นะพรุ่งนี้เช้าหนูตื่นมาหนูก็จะได้กินต้มไข่เลยต้มอึ่งเลย โอเคไหม
มันไข่ก็จริงแต่ว่าหนูไม่ได้เป็นคนติดไข่อึ่งไม่ได้เป็นคนติดไข่อึ่ง ไม่มีไข่หนูก็กินได้
แม่เข้าใจอยู่ว่าไม่มีไข่ก็กินได้แต่ว่าขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมวันนี้มันหมดแล้ว
หมดแล้วตัวแม่กินหมดนะ
ก็แม่ก็นึกว่าหนูกินข้าวอิ่มแล้วก็ไม่ได้เรียกแล้วทีนี้มันก็ไม่ไข่ไงแม่ก็ไม่รู้ว่าจะให้หนูกินส่วนไหนของอึ่งไง
กินข้าวอะไรกินข้าวกินอะไรเนี่ยไม่กินเลย
เอาก็กินไส้กรอกก็กินกับพี่ไม้
กินตอนไหนอ่ะพี่ไหมอ่ะ ก็แม่แหละที่เป็นคนผิดนะ
เออแม่ผิดแม่ขอโทษงั้นพรุ่งนี้ มันมีมันเหลืออยู่อึ่งนะแม่จะต้มให้กินโอเคไหมจะตื่นแต่เช้าไปต้มบ้านคุณยายโอเคไหม แม่ขอโทษ
ก็มาคุณยายตัวเองเนี่ยตัวเองเนี่ยอันเปลี่ยนรู้ตื่นมาก่อนวันนี้แหละ
เอาแม่จะไปต้มแต่เช้าไม่ให้หนูไปโรงเรียนก่อนพรุ่งนี้หนูจะได้กินข้าวกับต้มอึ่งก่อนไปโรงเรียนโอเคแม่สัญญา
มันก็ไม่ทันอยู่ดีแหละ
แม่จะทำให้มันทันแม่สัญญา ได้ไหม
ตอนจะตื่นตอนไหนแม่ก็ไม่รู้หรอกแม่ไปต้มอึ่งอยู่บ้านยายนะ
เออหนูตื่นตอนไหนแม่ก็ไม่รู้แต่ว่าแม่จะเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้หนูหนูตื่นขึ้นมาหนูก็ ใส่ชุดนักเรียนนั่งรอแม่เลยแม่จะยกต้มอึ่งมาให้หนูเลยมีแต่ตัวไข่ไข่โอเคไหม สัญญา แม่สัญญา